สวัสดีครับ วันนี้ทางโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ขอนำเสนอวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของคุณครูเดชาพันดา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ในคลิปวิดีโอนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เรื่องคำควบกล้ำแท้ วอแหวน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบระดมสมอง brainstorming กระบวนการจัดการเรียนการสอนกำหนดไว้ดังนี้ 1. ครูกำหนดประเด็นปัญหาให้นักเรียนหาคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ที่ควบกล้ำด้วยวอแหวน 2. แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มละ 6-8 คน 3. นักเรียนร่วมกันระดมความคิดหาคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ที่ควบกล้ำด้วยวอแหวน 4. นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันพิจารณาหาคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ที่ควบกล้ำด้วยวอแหวน 5. นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปรายสรุปคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ที่ควบกล้ำด้วยวอแหวน ลงในกระดาษชาร์ตแผ่นใหญ่ 6. นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ที่ควบกล้ำด้วยวอแหวน ควายไล่ขวิดข้างขวา
ควายไล่ขวิดข้างขวา
คว้าขวานมาไล่คว้าขวานมาวิ่งไล่ควายไป
คว้าขวานมาวิ่งไล่ควายไป
ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่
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 กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย
กวัดแกว่งขวานไล่
เป็นไงนักเรียนลองคิดภาพสิถ้าเราล้มแล้วควายเหยียบไหม เหยียบแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นอันตรายไหมครับอันตรายแต่ มันเป็นแค่เพลงเนาะ ถ้าร้องเป็นเพลงล่ะ ได้ไหม ได้ตามครูอีกหนึ่งรอบเป็นเพลงนะ ควายไล่ขวิดข้างขวา
ควายไล่ขวิดข้างขวา
ขวาขวางมาวิ่งไล่ควายไป
ขวาขวามาวิ่งไล่ควายไป
ควายขวาวิ่งวนขวักไขว่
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 กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย
กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย
นักเรียนดู มีตัวควบกล้ำด้วยตั้งหลายตัวเลยทีเดียวใช่ไหมครับมีตัวอะไรบ้างนะ คอควายมองเห็นได้ชัดเลย ขอไก่ และก็ขอไข่เอาละครับกอไก่ขอไข่คอควายมีตัวควบกล้ำเอานะ เพราะฉะนั้นตัวควบกล้ำตัววอแหวนมีกี่ตัวเอง มีกี่ตัวเองครับ3ตัวเองมีแค่3ตัวเองมีกอไก่กับ วอแหวน ขอไข่กับ วอแหวนและสุดท้ายคือ คอควายกับ วอแหวนทุกตัวออกเสียงให้มันพร้อมกันกวก็เป็น ก ว ออกเสียงช้าๆคือกว ออกเสียงให้มันพร้อมกันคือ กว ขอว ออกเสียงพร้อมกันคือ ขอ ขว คอควายวอแหวนก็เป็น กวออกเสียงพร้อมกันเป็น วนะ ยกตัวอย่างของเรามีตั้งหลายคำคำควบกล้ำคอควายวอแหวนมีคำว่าอะไรนะ ควาย ขวา หมดหรือยัง ความใช่ไหม ความ ขอไข่ล่ะ ขอไข่วอแหวนขอวออีดอ วิด คำว่า ขวา คำว่า หวานคำว่า หวาง กวักไขว่ หมดหรือยัง ส่วนกอไก่กอไก่คุณครูยกมาตรงเพลงก็คือมีคำว่ากวักแกว่งใช่ไหม อ้าวนอกจากนี้นักเรียนคิดว่ามีคำอื่นอีกไหมครับ มีไหม ไม่มีแล้วเหรอมีอีกไหม ไม่ใช่ตรงนี้นอกจากตรงนี้แล้วที่อื่นนะที่เราเคยเจอในหนังสือในโทรทัศน์เคยเจอไหม มีคำอื่นอีกไหม ลองปรึกษากันในกลุ่มครับมีคำว่าอะไรอีกลองปรึกษากันในกลุ่มได้เลยครับ